สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำสบู่กุหลาบไว้ใช้กันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นอกจากจะช่วยทำความสะอาดผิวแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวอีกด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน และยังช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสอย่างอ่อนโยนอีกด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ จะมีเบสสบู่ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เจลว่านหางจระเข้ และผงกุหลาบค่ะ สำหรับกุหลาบที่เราใช้จะเป็นกุหลาบแห้งสำหรับชงชาดื่มนะคะ และวิธีทำผงกุหลาบได้ทำไปเมื่อตอนทำครีมกุหลาบ เพื่อนๆลองไปย้อนดูนะคะ เราจะเริ่มจากการนำผงกุหลาบมาแช่ในน้ำอุ่นก่อนนะคะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ การแช่น้ำไว้แบบนี้ก็เพื่อที่จะดึงสารสำคัญบางอย่างที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ และนอกจากผงกุหลาบแล้ว เราจะตกแต่งสบู่ด้วยกลีบกุหลาบด้วยค่ะ ระหว่างนี้เราจะนำเบสสบู่ไปหลอมละลายนะคะ หลอมในไมโครเวฟ 1-2 นาทีค่ะ เมื่อหลอมจนละลายแล้วก็จะได้สีใสกิ๊กแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำสบู่ทั้งหมด 6 ก้อนค่ะ ก้อนละ 60 กรัมนะคะ เราจึงใช้เบสสบู่อยู่ที่ 360 กรัมนะคะ สำหรับผงกุหลาบที่แช่ไว้ครบ 10 นาทีแล้วก็นำมากรองนะคะ กรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำกุหลาบสีแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับเบสสบู่ที่เราหลอมมาแล้ว คนให้อุณหภูมิลดลงค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใส่เป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปสบู่ของเราอาจจะนิ่มได้ค่ะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน และตอนนี้อุณหภูมิของเบสก็ลดลงมา 65 องศาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้เลยค่ะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือถ้ามีว่านหางจระเข้สดก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ สำหรับว่านหางจระเข้ก็มีคุณสมบัติที่ดีต่อผิวมากเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยสมานผิวลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ช่วยลดความมันบนใบหน้า ช่วยกระชับรูขุมขน ต่อไปใส่น้ำกุหลาบที่เรากรองไว้ค่ะ จะเห็นว่าน้ำกุหลาบสีแดงๆ เมื่อเจอกับเบสสบู่แล้ว เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ และถ้าเราพอใจกับสีแบบนี้ เราก็ไม่ต้องใส่สีเพิ่มนะคะ หรือจะใส่สีเพิ่มโดยใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ ซึ่งถ้ามีอยู่แล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันและสุดท้ายก็ใส่น้ำหอมได้เลยค่ะสำหรับน้ำหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใช้เป็นกลิ่นกุหลาบก็จะทำให้น่าใช้มากขึ้นค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สุดท้ายเราจะตกแต่งด้วยกลีบกุหลาบค่ะ โรยกลีบกุหลาบลงไปในพิมพ์เลยนะคะ และถ้าไม่มีกุหลาบแห้งก็สามารถใช้เป็นกุหลาบสดก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาเราเทสบู่ลงไปในโมกลีบกุหลาบก็อาจจะลอยขึ้นมาได้ค่ะ อาจจะต้องใช้ช้อนช่วยกดลงไปนะคะ เมื่อเทใส่จนครบแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองด้วยค่ะ และแอลกอฮอล์ที่ใช้ก็ควรจะเป็นแอลกอฮอล์ 95% นะคะ เสร็จแล้ววางพักไว้ให้สบู่แข็งตัว ใช้เวลา 30 นาทีถึง 40 นาทีค่ะ และตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ แกะดันซิลิโคนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะสบู่กุหลาบน่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ เราทำเองใช้เองประหยัดและปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ